คิดว่าจมูกไม่สวยค่ะ ไม่มีมิติ อยากสวยขึ้นค่ะ อยากมีความมั่นใจขึ้นค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าคุณหมอทำออกมาจะเป็นยังไง สวัสดีค่ะหนูชื่อน้องลินนะคะ มาจากกัมพูชาค่ะ วันนี้มาเสริมจมูกที่นี้ค่ะ คิดว่าจมูกไม่สวยค่ะ ไม่มีมิติ อยากได้แบบโด่งๆ slope ปลายพุงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยากสวยขึ้นค่ะ อยากมีความมั่นใจขึ้นค่ะ หนูดูรีวิวมาเห็นที่นี่ทำสวยมากเลย เดี๋ยวเราไปดูกันว่าคุณหมอทำออกมาจะเป็นยังไง เสร็จแล้วนะคะ เป็นไงบ้าง สวยขึ้นหรือเปล่า ตอนทำไม่เจ็บเลยนะคะ คุณหมอมือเบามาก เจ็บแค่ตอนฉีดยาชาค่ะ ใครที่สนใจทำจมูกที่ORYM CLINIC ก็มาได้เลยนะคะ ทีนี้คุณหมอน่ารักมาก พนักงานทุกคนน่ารักมาก ทำสวยมากค่ะ ORYM CLINIC ค่ะ บ๊ายบายค่ะ